สวัสดีค่ะ นี่คือทีวี 360 องศากับดิฉันยศพักเวสวรรณค่ะ วันนี้มาติดตามการคาดการณ์อากาศสัปดาห์นี้กันค่ะ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกเพิ่มขึ้นในทุกภาคจากผลงานของลมมรสุมประจำหน้าฝนนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อตรวจสอบจากกราฟิกของครอบครัวข่าว 3 นะคะ ก็จะเห็นเมฆฝนค่ะที่ปกคลุมประเทศไทยที่เห็นเป็นสีขาวๆนี้นะคะ ทางด้านตะวันตกของประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ค่ะ นี่ก็คือทิศทางของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นนะคะ พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันขึ้นมาปกคลุมประเทศไทยอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนอกจากนี้ค่ะยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางเวียดนามด้วย ซึ่งก็จะเป็นตัวที่คอยดึงดูดลมและความชื้นขึ้นสู่ตอนบนของประเทศไทยอีกแรงหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ฝนเพิ่มขึ้นทางเหนือและอีสานในตอนนี้ และประมาณกลางสัปดาห์นี้ค่ะ จะมีร่องมรสุมพาดผ่านบ้านเราทางตอนบนๆนะคะ ผลก็คือฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะ นอกจากนี้คลื่นในทะเลฝั่งอันดามันก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อตรวจสอบไปยังข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก็พบว่าตั้งแต่คืนนี้นะคะเป็นต้นไปคลื่นในทะเลฝั่งอันดามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงช่วงของปลายสัปดาห์คลื่นบริเวณจังหวัดระนองและพังงาจะแรงขึ้น ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากคลื่นสูงด้วยนะคะ และถึงแม้ว่าจะเริ่มมีฝนตกเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังคงมีพื้นที่ที่ประสบกับภัยพิบัติแล้งมากถึง 34 จังหวัดทั่วประเทศ ภาคอีสานนะคะมีพื้นที่แล้งมากที่สุด 12 จังหวัด รองลงมาคือภาคเหนือ 10 จังหวัด ภาคกลาง 5 จังหวัด ภาคตะวันออก 3 จังหวัด และภาคใต้ 4 จังหวัด ดังนั้นสัปดาห์นี้นะคะลักษณะอากาศที่น่าจับตาตอนนี้ก็คือฝนที่เพิ่มมากขึ้นแทบทุกภาค เฉลี่ย60%ของพื้นที่หนักๆเน้นๆ ทางด้านตะวันตกตั้งแต่เหนือจดใต้ค่ะ ผลงานจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นต่อเนื่อง เตือนเรื่องลมกระโชกแรงในภาคเหนืออีสานกลาง ขณะที่เรื่องของความร้อนร้อนสุดอยู่ที่ภาคอีสานกับตะวันออกนะคะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนเฉลี่ย30%-40%ของพื้นที่ คลื่นฝั่งอันดามันตั้งแต่พังงาขึ้นไป บริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่งก่อนค่ะ ปิดท้ายขอเชิญชวนคุณผู้ชมส่งคลิปบอกเล่าช่วงเวลาเพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมของคุณเข้ามาร่วมสนุกกันดังตัวอย่างนี้ค่ะ
ช่วงเวลา Green Time ของเพื่อนนะคะ ก็คือการที่เพื่อนได้เหลาดินสอค่ะ แต่ละแท่งนะคะ เราก็ต้องใช้ให้หมดนะคะ เพื่อที่จะประหยัดทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
คลิปเด็ดๆจะได้นำมาออกอากาศในรายการ Green Time 360 องศารายการข่าวสิ่งแวดล้อมออกอากาศทุกวันอังคารบ่ายโมงครึ่งทางช่อง 3 Family ร่วมแชร์ช่วงเวลาสิ่งแวดล้อมดีๆได้ที่ facebook.com/greentime360 คลิปที่ได้ออกอากาศมีเสื้อยืดงานมหกรรมทีวีรักโลก 360 องศา 2014 เป็นที่ระลึกค่ะ และกลับมาติดตามกันต่อในช่วงของข่าววันใหม่นะคะ เพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน 3 in 1 Extra Roast
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานขอความร่วมมือลดการใช้ไฟฟ้าช่วงฟุตบอลโลกระหว่าง 18 น.ถึง 22:30 น.เพราะตรงกับช่วงปิดซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซไทยมาเลเซียหวั่นเกิดไฟดับบางพื้นที่ ชมรมมัคคุเทศก์จีนกลางแห่งประเทศไทยและชมรมมัคคุเทศก์ภูเก็ตยื่นหนังสือร้องเรียนต่อหัวหน้าคสช.เพื่อให้กำลังใจและสนับสนุนการทำงานพร้อมขอความช่วยเหลือเร่งแก้ปัญหาไกด์เถื่อนชาวต่างชาติสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์9รูปจากวัดชลประทานรังสฤษฎิ์จังหวัดนนทบุรีเนื่องในวันสถาปนาสำนักงานกกต.ครบรอบ 16 ปีภายใต้แนวคิดเป็นกลางมืออาชีพยึดผลประโยชน์ชาตินายพลอับเดลฟาตาอัลซีซีประธานาธิบดีคนใหม่ของอียิปต์กล่าวแถลงการหลังพิธีสาบานตนเมื่อวานนี้ว่าจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับลัทธิก่อการร้ายเพื่อให้ประเทศมั่นคงพร้อมให้คำมั่นจะแก้ไขความผิดพลาดในอดีต เนียซันเชสสาวงามจากรัฐเนวาดาวัย 24 ปีคว้ามงกุฎนางงาม USA ประจำปีนี้ไปครองมีความสามารถพิเศษในกีฬาเทควันโดซานเชสจะเป็นสาวงามตัวแทนของสหรัฐที่จะเข้าประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ในปีนี้